ดอกใหญ่
ดอกใหญ่ด้วย
นี่พาน้องเข้ามาสำรวจหาเห็ดนะคะ วันนี้ อืมพาน้องเข้ามา <laughs> ส่องดู มีไหม น้องหาไม่เห็นเจอ มีแต่อันนี้ดอกใหญ่ดอกหนึ่งหาดีๆ มันแอบอยู่ในมอสอ่ะ พาน้องเข้ามาสำรวจป่าเห็ดนะคะ วันนี้คุณย่าพา <laughs> พาน้องพัดมาสำรวจป่าเห็ดหาดีๆเห็นไหม
ไม่เห็น
อย่าเคลียร์อย่างนั้น อย่าเคลียร์อย่างนั้นเดี๋ยว เดี๋ยวมันมันโดน แถวๆนั้นแหละ หาดีๆ เจอยัง
ไม่เจอ
แถวนั้นดอกใหญ่ด้วย เหลืองๆอ่ะ
ไหนอ่ะ
<laughs> เดินตาแด่ฟาร์มแม่ไปอีกข้างหน้าหน่อยนึงนั่นน่าตรงมองอยู่น่ะโอ้ยตายแล้ว หาดอก <laughs>
ไหน ไหนอ่ะ
น้องพัดไม่เจอดอกเห็ดใกล้แล้วใกล้แล้วแถวนั้นแหละ หาให้เจอ
อุ้ยทำไมตาดีจัง
หาให้เจอให้สิบบาท หาให้เจอให้ <laughs>
โอ้ยนี่ โอ้
น่ะเห็นไหมมันแอบอยู่บอกแล้วว่ามันแอบอยู่เห็นเปล่า
ย โอ้ยตายแล้ว
นั่นแหละมันอยู่อย่างนั้นแหละอืมื
อ ม
น่ะเห็นไหมไอ้ดอกใหญ่เห็นไหม
โอ้ดูดิ
นี่ดอกเล็กออกเป็นจุ่มเห็นป่ะน่ะ
อืมเป็นพวก
อืมมันยังมันกำลังออกน้อง มันกำลังออก เห็ดกำลังออก <laughs> น้องพัดหาไม่เจอ
โอ้ย ไม่ได้กินพี่ดาเอ้ย ถ้ามันจะแอบอยู่ข้นาดเนี้ย
เอ ยต้องเรียนรู้ต้องรู้ต้องค่อยๆหาเห็ดอันนี้มันต้องค่อยๆเอาไปตำน้ำพริกก็อร่อยนะหนู
มันกินได้ใช่ไหม
เอาโอเคได้สิเอาไปตำน้ำพริกก็อร่อยเห็ดมันปูเนี่ยเห็ดเขาขายกิโลละสองร้อยสองร้อยโคน สองร้อยสามร้อยโคนเนี่ย เขาขายในห้าง
ดูดิ เยอะ
เขาขายในห้างสองร้อยสามร้อยโคนเนี่ย
ฮะ
You pick.
เยอะ
How small?
Yeah, the small one. They come on, de har precis kommit.
เนี่ย มันเล็กอ่ะด้า it's still very small
De har precis kommit. Mm.
but a lot.
Ja, det är snart om det kommer lite regna så kommer med.
โอ้ยตายแล้วทำไง
มันแอบอยู่ก็จังหวะ
อีกกี่วันมันถึงจะโตเนี่ย
โอ้ถ้าเกิดฝนตกดีๆนะมันออกเร็วคืออะไรเนี่ยมันออกเร็ววันสองวันก็โตแล้ว ถ้าถ้าฝนตกเยอะๆนะ
ก็แสดงว่าวันสองวันนี่ก็มาเก็บได้แล้ว
เก็บได้ดิป่านนี้นี่ดูสิตอนนี้ดอกใหญ่หน่อยนี่มาเอาเนี่ย <laughs> นั่นไหนเห็นไหมนะ เห็นป่ะล่ะ
โอ้
ต้องเล็ง อ่าสอนน้องพัดเก็บเห็ดนะคะน้องพัด น้องพัดเป็นน้องใหม่นะคะ น้องใหม่เข้าเข้าสมาคมเก็บเห็ดนะคะ อืมสมาคมคนรักเห็ดนะคะ นี่ดูป่าเขาสินี่โอ้ยต้นไม้ต้นไม้ ต้นมงต้นไม้สดชื่น อากาศกำลังดีเมื่อคืนฝนตก เมื่อคืนฝนตกเยอะอยู่ อากาศก็สดชื่นนะคะไปไปดู ตรงไหนมีอีก เอาไปแกงสักหม้อไหมวันนี้ พอได้แกงสักหม้อไหม
อันนี้คือแกงแบบลาวๆเราได้ใช่ไหมคะ
อุ้ยเต็มเลยน้องพัดเนี่ยโอ้โหเห็ดกำลังออก
ดาด้า
เห็ดกำลังออกเต็มเลยเนี่ยอุ้ยหนู
ดาด้าครับ
เยอะ ว่าไงคะ แกงได้หมดอะไรได้หมดแหละ ดูอุ้ยนี่ดอกเล็กๆเต็มไปหมดเลยน้องพัดนี่
จริงพี่ดานี่ดูดิ
ปาดนี่น่ะ กำลังออกหนูเอ้ย ถ้าออกถ้าตกมาอีกนะ อุ้ย เห็ดเยอะแน่ๆเลยเนี่ย เห็ดกำลังเยอะ คุณย่าก็ชอบเก็บอย่างเดียวค่ะคุณย่าไม่ชอบกินปีที่แล้วเก็บไว้เต็มตู้ยังไม่ได้กินอยู่ ชอบมาเก็บชอบสนุกกับน้องๆเขา ห่อข้าวมากินกลางป่านะ เออ อะไรอ่ะ
เรียกอีเบิร์ด
<laughs> ห่อข้าวมากินกลางป่าโอ้ย สนุกสนานกัน
Where are you?
อร่อย
Come here if you wanna see.
อร่อยอร่อยมาก บางทีมันก็แอบอยู่ในในในซุ้มอย่างเงี้ยหนูเนี่ยในซุ้มอย่างเงี้ย
โอ้มันเยอะจริงอ่ะ
เห็นไหมล่ะเต็มหน้าเลยเห็นป่ะนะ
เออ ตาย
มันดอกใหญ่นะถ้าเกิดว่ามันใหญ่แล้วนะมันใช่ดอกแค่นั้นนะมันดอกใหญ่ดอกเท่าฝ่ามือก็มี แต่มันไม่ทันเท่าฝ่ามือเลยเขามาเก็บมันก่อน อุ้ยนี่จุ่มนี่อุ้ยดูกัวละแฮ จุ่มนี่ไหม ปาดนี่ ดู
อืม
ตะเปาะแตะแปะเนาะ
ว่าถ้ามันโตนี่ทำยังไงเนี่ย
ถ้ามันโตนี่ก็หนู
เอาที่เดียวจบเลยเนี่ย
ที่เดียวก็จบไงที่เดียวก็ได้แกงไง
ถ้าเดินไปก็กลัวจะเหยียบนั่นน่ะดูดิ
อืม เห็ดพวกนี้ ฝรั่งเขาเอาไปผัดเนย เอาไปผัดเนยอร่อย ฝรั่งกินแกงไม่เป็นเหมือนเราหรอก เราก็เอาไปแกงไปต้มเนาะ นี่ค่ะมาพามาชมป่าเห็ดอีกแล้วถึงฤดูเก็บเห็ดอีกแล้วปีนี้ อู้นี่กว่าละกว่าละแห่ ทิตตา ว้าวนี่นี่ดอกใหญ่หน่อยน้องพาดที่มาเอานี่ ว้าวว้าวว้าว สุดยอดเลย เห็ดกำลังเริ่มออกเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดเห็ดกำลังออก ป่าสวีเดนเห็ดกำลังออก คุณย่าพาลุยป่าเห็ด
กลัวจะเหยียบมันนะเนี่ย
เหยียบอยู่แล้ว นั่นน่ะอีกกองหนึ่งน่ะน่าน่ะ พาลุยป่าเห็ดค่ะ เห็ดที่นี่สะอาดสะอ้านนะคะ ป่าที่นี่สะอาดสะอ้านไม่มีงูไม่มีอะไรหรอก ไม่มีสัตว์มีพิษหรอกมีแต่ยุง มีแต่ยุง ต้องทายากันยุงมาหน่อย อู้นี่ดอกใหญ่หนูเอ้ย มาเอาดอกนี้ดอกใหญ่เด้อ ดอกใหญ่ เห็ดมันปูค่ะกำลังออกตะเปาะตะแปะเห็นไหมนี่ โอ้ยนี่ กำลังเอาไปตำน้ำพริกอร่อยนี่ ตำน้ำพริกอร่อยอร่อยเด้ใส่ น้ำพริกถ้าเกิดว่าจะให้อร่อยใส่ปลาทูซะหน่อยนะ คั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมนะ อืมอร่อย นะโอ้โห ถูกใจยังสมใจอยากยัง <laughs> ร้องขอน้องพัดร้องขอ อยากเก็บ โอ้ยถ้าน้องพัดได้ไปเจอแถวแถว แถวแถวไอ้ทางเหนือไปอีกเนี่ยโอ้โหจะร้อง จะร้องวิดวัดน้องพัดน้องพัดกลับเดือนไหนอ่ะ
อีกสองเดือน
อีกสองเดือนอุ้ยพากันไปเก็บไอ้นี่ดีกว่าไหมเฮ้ย พากันไปเก็บไอ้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 นี่ไหมบลูแบร์ไหม ไอ้บลูเบอรี่ไหม
ที่ไหน บลูเบอรี่
เออชวนชวน
ไปได้
ชวนชวนอ่าชวนโรเบิร์ตไปเก็บบลูเบอรี่ปะ
ไปได้หมด
ขึ้นไปทาง ขึ้นไปทางเหนือหน่อย ไปพักไปพักไปไปพักไปพักแรมกัน
ไม่มีอะไร
ไปพักแรมกันสักคืนสองคืนอะไรเงี้ยไปเก็บบลูเบอรี่กันบลูเบอรี่ป่าหนู
อือฮึ
อืมโอ้โหบลูเบอรี่ป่า
ไปได้อยู่แล
อร่อย บลูเบอรี่ป่านี่นี่นี่อีกดอกหนึ่งดอกใหญ่นี่นี่นี่โทษเด้อโทษเด้อเอาเอาเท้าเด้อ
้ว
อืมมือไม่ว่าง อืมพาไปเก็บเดี๋ยวพาไปเก็บบลูเบอรี่ป่านะ
โอ้โห
อืมมีเพื่อนแล้วตอนนี้มีเพื่อนเข้าป่าแล้ว อืม โอ้ยมาเด้อพี่น้องเอ้ย อุ้ยตรงนี้จุ่มหนึ่งหนูว้าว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  kolla här titta
นะ
โอ้ยโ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 ย
โรเบิร์ตไปไหนอะไม่มาดูเลย
โอ้ย ดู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 กำลังออกพี่น้องเอ้ยเห็ดปูเห็ดมันปูกำลังออกใครชอบเก็บเห็ดมาเด้อ ออกเห็ดออกเต็มป่าเลย ตายตายตายอีกสักอาทิตย์หนึ่งนะน้องเอ๋ย เก็บไม่หวาดไม่ไหวหรอกเนี่ย เก็บตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงนู่นน่ะสิงหากันยายังเก็บได้อยู่นะ จนกว่าที่ว่ามันจะติดลบอ่ะ Jättemycket här titta ดอกเยอะมากแต่ว่ามันดอกเล็กไงมันกำลังขึ้นไง แถวนี้เวิร์กนี้เต็มเลยน้องพัดอู้ข้างหน้าเลยสิ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยเหยียบดอกเห็ดแน่ๆเลย เหยียบเห็ดแน่ๆเลยเนี่ยแถวเนี้ยเวิร์กเนี้ย Jättemycket. Ja, det kommer lite small small one.
Small överallt.
Yeah.
Mm.
Still small but a lot.
A lot.
I don't know if it tastes same good when it's small.
Det ärถามแม่เออเดี๋ยวดูถามป่าแดน
Yeah, look.
อืม
Look, look.
อืมเยอะมากเลยอ่ะเก็บเอาน้องเอาไปตำน้ำพริกสัก แกงหนึ่งก็ยังดีวันนี้
I don't know if it tastes good when it's small.
Yes, why not?
อืม
Ooh.
อร่อยนะ
คาดว่าอีกสองอีกวัน อีกวันสองวันนี่ก็น่าจะเก็บได้แล้วนะ
อืม เยอะมากเลยอ่ะ
อืมดูดิ นั่งดู นั่งดูอย่างนะ
เดี๋ยวขอตัวคุณย่าขอตัว ไปเก็บเห็ดก่อนนะคะ เก็บเห็ดช่วยน้องก่อนเผื่อน้องจะได้ไป แกงสักหม้อ <laughs> โอเคนะคะเดี๋ยวค่อยเจอกันค่ะ